สวัสดีครับผมเล็กคนทำคลิป วันนี้ผมมีเหรียญทางภาคเหนือมาให้ทุกท่าน รับชมนะครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ เหรียญแรก จะนำมารับชมในวันนี้นะครับ เหรียญนี้เลยครับ พระครูบาเจ้าศรีวิชัย เนี่ยครับ พร้อมตลับ วัดบ้านปาง อำเภอลี้จังหวัดลำพูน สร้างขึ้นพศสองห้าห้าสามนะครับ เหรียญเป็นเหรียญปีห้าสาม มาดูมาชมข้างในนะครับ ครับมาชมชัดๆนะครับเหรียญแรกนะครับ นี่ครับเหรียญแรก นี่ข้างๆก็จะเขียนว่า ครูบาเจ้าศรีวิชัย ชัยนี้จะเป็นสระไอนะครับ สระไอไม้มลายนะครับ แล้วด้านอีกด้านหนึ่งจะเป็นนักบุญแห่งลานนานะครับ พศสองห้าห้าสามนะครับเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญนี้ไม่ไม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่มาชมชัดๆนะครับ ชมใกล้ๆชัดๆนะครับ นี่ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีโค้ดสอสลานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรหัสหนึ่งสามสองนะครับอยู่ด้านล่าง เหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองห้าห้าสามนะครับ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัย วัดบ้านปรางนะครับ นี่ครับ ดูชัดๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ อ่าก็สักครู่มาดูมาชมเหรียญที่สองนะครับ นี่เหรียญแรก เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองในวันนี้นะครับ นี่ครูบาน้อย วัดศรีดอนมูล จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะครับ เหรียญนี้ สร้างขึ้นพศสองห้า ห้าห้านะครับ เป็นเหรียญใหม่นะครับ นี่ แต่ข้างในสวยนะครับ มาชมข้างในนะครับ อ่า นี่ ข้างในก็จะ นะครับ นี่ ครูบาน้อย นี่ข้างบนก็จะเป็นตัว ตัวหนังสือนะครับ เป็นตัว ตัวล้านนา ตัวหนังสือล้านนาอยู่ข้างบน นี่ตรงนี้นะครับ อ่า มาชมข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะ นี่เขียนไว้ว่า วัดศรีดอนมูล นี่ด้านหลังเป็นพระอุปคุตนะครับ มหาลาภ วัดศรีดอนมูล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ด้านหลัง สร้างขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อืม เดี๋ยวนี้ก็สวยนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ยังไม่ผ่านการ ใช้งานมานะครับ ข้างหน้าก็สลักว่า ครูบาน้อย อืม อ่า ต่อไป เหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สามนะครับ ครูบาศรีวิชัย รุ่นหนึ่งสองเก้าปี หนึ่งสองเก้าปีนะครับ อนุสาวรีย์ครูบา ศรีวิชัย วัดดอยติ ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน พศสองห้า ห้าเก้านะครับ เออสี่เก้านะครับไม่ใช่ห้าเก้านะครับขอโทษครับ สองห้าสี่เก้าครับ นี่เหรียญนี้ สละ เออวิศรีวิชัยจะเป็นไม้หันอากาศนะครับ นี่ตรงนี้ครับจะเป็นไม้หันอากาศ อ่ามาดูข้างในนะครับ ครับข้างในก็จะเป็น เหรียญทรง ทรงไข่ ทรงไข่ออกยาวๆหน่อยนะครับ ข้างขวาก็สลักว่าครูบา ศรีวิชัยนะชัดเจนนะครับ และอีก ด้านหนึ่งก็นักบุญแห่งล้านนานะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ สองห้าสี่เก้า จะเป็นรูปไข่ยาว อ่า แล้วก็มาชม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สลักอนุสาวรีย์ ครูบาศรีวิชัย วัดดอยติจังหวัดลำพูน นี่ครับสี่แยกดอยตินะครับ นี่แล้วก็มีเลขเก้าหนึ่งสองเก้าปี นี่ครับ นี่ชัดๆเลยนะครับ ด้านข้างครับ นี่ เหรียญนี้ก็สวยนะครับ อ่าต่อ ต่อไปมาดูอีก เหรียญต่อไปนะครับมาดูอีกเหรียญต่อไป อ่าเหรียญต่อไป ที่จะมารับชมวันนี้นะครับ เหรียญเจ้าพ่อกู้ช้างนะครับ นี่ นี่ครับมาชม เหรียญด้านในนะครับ นี่สวยครับเหรียญนี้ รุ่นบารมีคุ้มครอง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับ นี่ครับเหรียญนี้ สวยครับ เป็นเนื้อ ทองแดงลง ลมดำนะครับลมควันนะครับ นี่มาดูชัดๆนะครับมาชมชัดๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีสลักโค้ด เป็นเหรียญพศใหม่นะครับพศ สองห้า นี่ครับสองห้า สองห้าหกศูนย์นะครับ นี่ครับ จะเป็น เหรียญลม ควัน นะครับ มีสลักพศชัดเจนนะครับ ด้านหลัง นี่ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญเจ้าพ่อกู้ช้างเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นเนื้อ เปลวไฟนะครับ ดูด้านในนะครับ นี่ครับ ชมชัดๆนะครับ เหรียญนี้ก็สวยครับเหรียญเหรียญเปลวไฟ สลักว่าเจ้าพ่อกู้ช้าง ผู้กำ งาเขียวนะครับ เจ้าอนันตยศ นี่ครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปช้าง นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับดูด้านมาชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็พศสองห้า หกศูนย์นะครับเหรียญใหม่ หนึ่งร้อยหนึ่งพันสี่ร้อยปี หริภุญชัยนะครับ นี่ด้านหลัง สวยนะครับ เนื้อเปลวไฟนะครับเหรียญนี้สวยงาม นี่ครับ ปีหกศูนย์นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญจากจังหวัดน่านนะครับ เจ้าพ่อหลวงปัว นี่ด้านหน้านะครับ สลักคำว่าเจ้าพ่อหลวงปัวนะครับ มาชมด้านหลังนะครับ บ้านแก้มราชพัฒนา ตำบลวรนคร อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ พศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า รุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เจ้าพ่อหลวงปัวรุ่นหนึ่งนะครับ นี่จังหวัดน่านนะครับ อยู่ในกรอบอยู่นะครับ ไม่ได้แกะเอาเหรียญมาให้ชมครับ เจ้าพ่อหลวงปัว นี่ครับ อ่า เหรียญต่อไปนะครับ นี่เลย เหรียญพระสิงห์รุ่นหนึ่งนะครับ วัดพระธาตุเป็งสกัด ตำบลวรนคร อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ ชมด้านในนะครับ อ่า เหรียญนี้ วันนี้ก็เป็นเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะเอามาชมนะครับ ด้านหลัง นี่ นี่ด้านหน้านะครับ สวยงามนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ